สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck สวัสดีเพื่อนๆชาวยูทูบทุกท่านครับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้ทีมงานเราก็เริ่มจะลงงานรีไซเคิลแล้วครับ วันนี้ก็ ขับเจ้าจอห์นเดียร์ เจ็ดเจ็ดศูนย์ เอ ครับวันนี้เจ้าแคท หนึ่งร้อยสี่สิบ เอช ท่อน้ำแตกยังไม่มีอะไรครับติดวันหยุด วันอาทิตย์ครับเลยยังไม่มีอะไร ก็น่าจะได้สายๆครับ ก็ขับเจ้าจอห์นเดียร์ เจ็ดเจ็ดศูนย์ เอ ไปก่อนครับ นี่ จอห์นเดียร์ รถแรงในตำนาน นี่ครับรถปูนซีเมนต์ก็เริ่มมาแล้วครับ เราก็เตรียมพร้อม ก็ยังอยู่กับรถกัดเวอร์เกน ดับเบิลยู อาร์ สองศูนย์ศูนย์ เอส ครับ นี่เตรียมความพร้อม นี่ พนักงานของเราก็มีแต่หน้าตาหล่อๆ หนุ่มโจครับ แล้วก็หนุ่มตู้ไม่ เราลากดิน ก็เตรียมความพร้อมแล้วก็ยังมีรถบดแฮม สามห้าสองศูนย์ครับ นี่รถบดน้ำหนักยี่สิบตัน เราก็เริ่มกัดจากนี้ครับไป กิโลแปดสิบ หนึ่งพันแปดสิบเมตรครับ กัด เริ่มกัดจากนี้ไปครับถนนกว้างแปดเมตรครับ ความยาว หนึ่งพันแปดสิบ เมตร เตรียมความพร้อม รอรถปูนก่อนครับรถปูนไปโหลดปูนอยู่ รถน้ำก็พร้อมแล้ว รถบดแคทก็พร้อมแล้ว รถกัดก็พร้อมครับ ได้ฤกษ์งามยามดีเก้าโมงครับ เกือบแล้วครับเหลืออีกไม่กี่นาที จะเริ่มเก้าโมงครับเก้าโมงเช้า เติมน้ำมันรถกัดก่อน รถน้ำมันก็จะเติมรถน้ำมันรถกัดรีไซเคิลครับ นี่ ก็รอรถปูนครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ